สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล มีเหรียญเกี่ยวกับช่องบางช่องที่ประกาศรับซื้อ จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับทราบข้อมูล แล้วก็จะนำมารีวิวให้ช่องที่ประกาศรับซื้อนะครับ ได้ติดตามที่ติดตามแล้วก็ได้รับชมเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อ เขายังรับซื้อหรือเปล่า เขารับซื้อจริงหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคลิปที่ทำเหรียญให้กับวงการนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับเหรียญนะครับ ข้อมูลเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ช่องบางช่องนะครับ ประกาศรับซื้อนะครับ ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ อยู่ที่หลักสิบนะครับ สภาพนี้เขาบอกว่าราคาจะอยู่ที่เกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ เกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับสำหรับคนบางคนหรือช่องบางช่องนักสะสมบางคนอาจจะไม่ขายนะครับ ว่ามันถูก แต่สำหรับผมนะครับ ขายนะครับ ถ้าติดต่อการซื้อขายได้นะครับ ผมก็ขายนะครับ เกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ ห้าบาทขึ้นไปนะครับ สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ ผมก็ขายนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ได้ขายเหรียญเดียวนะครับ ตามที่ทางช่องเขาประกาศรับซื้อนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าผมติดต่อได้ในการซื้อขายนะครับ ผมก็ สามารถหาได้ถ้าสมมติว่า เขาจะรับหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับ ผมก็หาภายใน อาทิตย์หนึ่ง นะครับอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับมันก็หาไม่ง่ายนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ หรือ อย่างช้าก็หนึ่งเดือน นะครับได้แน่นอน หนึ่งร้อยเหรียญ นะครับ เหรียญละ สิบบาทขึ้นไป นะครับ สิบบาทขึ้นไป นะครับ ตามสภาพนะครับสิบบาทขึ้นไปผมก็ขาย นะครับก็ฝากถึงช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดนะครับถ้าหากสนใจหรือซื้อจริงนะครับ ก็ ก็ก็ ติดต่อมานะครับติดต่อมาตามที่ท่านบอกว่า ให้ให้ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ ในไลน์ของช่อง แล้วท่านจะติดต่อกลับมาเองนะครับ สำหรับช่องสมาคม ชาแนล นะครับที่กำลังทำคลิปอยู่ในขณะนี้เหรียญนี้ นะครับ ก็ได้ติดต่อไปแล้ว นะครับแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้แล้ว หลายวัน สองวันมาแล้ว นะครับ ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมานะครับไม่รู้ นะครับเป็นเพราะสาเหตุอะไร ก็แล้วแต่นะครับก็ยังรอ คำตอบ จากทางช่องที่ประกาศรับซื้ออยู่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เกินหน้าเหรียญขึ้นไปนะครับ เกินหน้าเหรียญขึ้นไปนิดๆนะครับตามที่ทางช่องเขาประกาศ รับซื้อนะครับ แต่มาเหรียญนี้ นะครับสภาพอย่างนี้นะครับคือน้องน้องยู น้อง ยู เอ็น ซี นะครับน้อง ยู เอ็น ซี นะครับอาจจะเป็นมือสอง นะครับมือสองน้อง ยู เอ็น ซี อันนี้ ทางช่องที่ประกาศรับซื้อ เขาบอกว่าเหรียญนี้ราคาตายตัวอยู่อยู่ที่ ยี่สิบบาท นะครับตายตัวอยู่ที่สิบบาทแต่ เขารับจำนวนจำกัดนะครับเขารับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับผมก็ยังไม่มีหรอกนะครับมี ประมาณสิบเหรียญ นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ประมาณสิบเหรียญแต่รุ่นนี้มีอยู่สามเหรียญนะครับ ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าไม่รู้จะ ติดต่อ ได้อย่างไรสะดวกหรือไม่อะไรยังไงนะครับ ก็ รอทางช่องที่ประกาศรับซื้อตอบกลับมานะครับ ขายนะครับผมเป็นคนที่ชอบเหรียญแล้วก็คัดเหรียญหาหาเหรียญเก็บ ดูคลิปแต่ละช่องไปด้วย แล้วก็เป็นรายได้เสริมพอสมควรนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับช่องที่ประกาศรับซื้อ นะครับราคา เกินหน้าเหรียญนิดๆนะครับ ในลักษณะของความแปลก เออร์คอยของเหรียญ นะครับ เออร์คอยของเหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ ส่งรูป ไปประเมินราคาแล้ว นะครับถ้าผ่าน ก็โอเคนะครับถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับคน คนขายเหรียญก็เข้าใจคนซื้อ นะครับคนขายเหรียญก็เข้าใจคนซื้อ คนทำช่องคนขายเหรียญก็เข้าใจคนทำช่อง นะครับ คนขายเหรียญคือช่องสมาคม ชาแนล ก็ทำช่องเหมือนกัน นะครับแต่ ทำในลักษณะ ของ การขาย กับการแนะนำ แล้วก็ประกาศรับซื้อเหมือนกันแต่ ช่องสมาคม ชาแนล ประกาศรับซื้อเหรียญในลักษณะที่หายาก นะครับอยากได้เพราะเหรียญหายากอยากได้เหรียญผลิตน้อย นะครับอยากได้ เพราะอะไร อยากได้เพราะ มัน ซื้อมามันขายง่าย นะครับมันขายง่าย นะครับอย่างเช่น ช่องสมาคม ชาแนล เนี่ย นะครับถ้ามีเหรียญที่ผลิตน้อยเหรียญที่หายากเหรียญแปลกเหรียญ error coin ต่างๆนะครับ ก็มีช่องเครือข่าย นะครับก็มีช่องเครือข่าย อรอ รับอยู่แล้วนะครับมันก็เลย ประกาศหา ตัวยาก นะครับประกาศหาตัวยากเพื่อจะขายง่ายนะครับแต่สำหรับช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญทั้งสามเหรียญนี่นะครับ ผมผมชอบมากนะครับผมชมผมชอบมากแล้วครับผมอยากอยากได้อยากให้ทางช่องเขาติดต่อกลับมานะครับ ถ้าเขาได้ชมคลิป จากช่องสมาคม ชาแนล ที่ทำคลิปขายเหรียญนี่นะครับทำคลิปขายเหรียญแปลกนะครับ ได้ติดต่อกลับมาเพื่อที่จะนะครับศึกษาร่วมกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เป็นการ อนุรักษ์ เป็นการสร้าง เป็นการสร้าง วงการเหรียญให้อยู่คู่ มือคู่ประเทศ นะครับ คู่ประวัติของการ ทำคลิปทางชมรมทางสมาคมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ วงการเหรียญนี้อยู่ได้ นานๆ ถึงลูกถึงหลานตลอดไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้า ก็หวังว่า เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็คงจะได้รับประโยชน์จาก ช่องสมาคม ชาแนล ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ